สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทั่วประเทศนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาดูเพจนิว ขออนุญาตนะครับ ที่มาดูเพจจักรินรถปลดป้ายนะครับพอดีพูดผิดนะ นี่เป็นรถปี 2012 นะครับผมเป็นเกียร์ธรรมดาลูกค้าสั่งทำนะครับ ก็เป็นงานลอกสีเลยนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือเราลอกสีเสร็จปุ๊บเราก็จะไปขัดนะครับ ผมขัดพื้นใหม่พอขัดพื้นใหม่เราก็จะลงด้วยระบบสีแห้งช้า 2K นะครับ เป็นสีแห้งช้า 2K 2:1 นะครับผม สามารถ รักษาผิวรถแล้วก็ความแน่นนะครับ ของตัวรถเสร็จปุ๊บ ก็จะทำการจับรอยนะครับ พอจับรอยเสร็จ ก็ เตรียมพื้นอีกรอบหนึ่งนะครับ เตรียมพื้นเสร็จปุ๊บก็จับรอยอีกรอบหนึ่งแล้วก็เข้าสู่กระบวนการพ่นนะครับ พอพ่นสำหรับสีขาวมุกนี้ก็จะลงสีพื้นของ070ไปก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยมุก070ไปอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็เคลือบด้วยสีนกแก้วนะครับ ผมพอเสร็จก็ขั้นตอนในการต่อไปก็จะเป็นการ ขัดนะครับ ขัดลงเงาแล้วก็เสร็จแล้วก็ลงเงานะครับ ผม ก็ ในขั้นต่อไปก็คือประกอบส่งรถนะครับผม คันนี้เอกสารพร้อมแล้วนะครับนะฮะ รถห้องเครื่อง โลโก้เพจเดิมหมดนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม
ถึงมันบ่ซื้อมันว่าแจ้งแสบๆนะว่า
ขอบคุณนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะฮะ นี่เป็นงานของลูกค้าจังหวัดอุดรธานีนะครับ รุ่น7สปีดนะครับผมตัวนี้ พรุ่งนี้ก็วันนี้ก็จะไปรับรถนะครับเผื่อ เตรียมงานของลูกค้าทาง หนองคายนะครับพูดผิดนะครับลูกค้าหาดใหญ่นะครับผม ก็จะไปวันนี้แหละครับไป รับรถนะครับ เสร็จประมาณเที่ยงบ่ายๆนะครับ วันนี้เราใช้ไดร์ร้อนเป่านะครับผมเพราะว่า มัน ง่ายต่อ รักษาพื้นเหล็กด้วยครับ ขอบคุณพี่น้องทุกประเทศนะขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทั่วประเทศนะครับผม สวัสดี FC นะครับ สนใจนะครับ สั่งจองรถนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0933736126 นะครับ 0933736126 นะครับ ดูรถได้ที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ดูคลิปแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมนะฮะ <coughs> การดูรถนะครับ ดูในขณะที่เรายังไม่ได้ทำสีมันจะไม่สวยหรอกครับ ต้องดูตอนเสร็จนะครับ นะตอนเสร็จเลยนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตไว้เท่านี้นะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคันนี้เป็นงานของลูกค้าจังหวัดอุดรธานีรุ่น7สปีดนะครับผมเกียร์ธรรมดานะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมสวัสดีครับ